สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมมาพบกับรายการ TH Rock นะครับผม วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเป็นตำรวจจราจรนะครับผม การที่เป็นตำรวจได้เราก็ต้องไปสถานีตำรวจนะครับผม ให้เรามาตรงนี้นะครับผม เห็นเมาส์ผมครับวิธีการ mark map ครับผมกด F1 ขึ้นมานะครับผมแล้วกดคลิกขวา แล้วคลิกไปตรงสถานีตำรวจตรงนี้ครับผม มันจะ mark map ให้เองอัตโนมัติครับผม ขอเวลาขับแป๊บหนึ่งนะครับผม อันนี้ ก็ไม่ได้ลงคลิปมานานนะครับผม คลิปมันอาจจะแบบ น้อยหน่อย พูดง่ายๆ <laughs> แต่ผมก็พยายามลงคลิปแล้วครับผม มันไม่มีเวลาว่าง รอไปหนึ่งครับผม ผมพยายามขับอยู่ อันนี้ผมก็ไปซื้อยศรถมาเยอะเลยครับผมลองกด F2 ดูครับผม งอ เดี๋ยวนะ อ๋อนี่ครับผม ครับผม พอเราขับรถมาถึงตรงนี้ปุ๊บนะครับผม ให้เรามาตรงหน้าโรงพักเลย ลงรถครับผม ไปที่นี่ครับผม เข้าไปในโรงพักเลยครับผม พอเข้าโรงพักนี้จะเป็นแบบตำรวจธรรมดา ตำรวจกู้ระเบิด ตำรวจแบบสายลับนักสืบครับผมตำรวจนอกเครื่องแบบครับผมอันเนี้ย แล้วก็นี่เป็นตำรวจจราจรนะครับผม ผมก็จะเลือกทักตัวผมเป็นตัวนี้ครับผม ไป โอเคครับผม ออกไปแล้วครับผมตำรวจจราจรจะมีอยู่3ภารกิจที่จะได้เงินครับผมวิธีแรกจับความเร็วครับผม หรือไม่ก็ตั้งด่านครับผม วิธีการตั้งด่านครับผมให้ไปที่กด ตัว X ขึ้นมาครับผมกดชี้ที่เรากดคลิกเข้าไปครับผมเหมือนตอนเดิมครับผมแค่เปลี่ยนจากตรงนี้เป็น อะไรครับผมข้างๆโคกเป็นนอครับกดเข้าไปปึ้งมันจะเป็นการวางแบบหนามครับผมถ้าสมมติมีรถติดดาว รถนั้นก็จะล้อแตกครับผมแต่ถ้ารถแบบรถไม่ติดดาวมาเนี่ยเป็นรถประชาชนธรรมดานะอย่างผมครับผม ล้อก็จะไม่แตกครับผม ประมาณนี้ นะครับผม แล้ววิธีต่อไป ที่ได้ตังก็คือ การถ่ายรูปความเร็วของรถครับผม สมมติรถที่วิ่งไวมาครับผม ผมจะไปสถานที่ที่แบบ ที่มันมีรถวิ่งไวๆเยอะๆนะครับผม ผมหาไปถึงนะครับผม สถานที่รถวิ่งไวๆครับผม ผมว่าตรงนี้ครับ น่าจะพอได้อยู่ ตรงนี้นะครับ ผมจะมาดักตรงนี้ครับผม นี่ครับผมพอ สมมติถ้ารถวิ่งไวครับเรากดที่ขวาค้างไว้ครับ เราจะได้เงินมา ผมจะลองหาว่าไวๆดูครับผม นี่ครับผม อันนี้รถวิ่งช้าครับผมไม่ได้วิ่งเกินครับผม เราต้องมาลองหารถกัน หาไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอเองครับผม หรือไม่เราก็จะไปดักตามสี่แยกมาเนี่ย สี่แยกถนนใหญ่ครับผม แต่ผมมาทางนี้ มันรู้สึกว่ามันดีกว่า ครับผม รอไปหนึ่งครับผม ผมอาจจะเงียบๆนิดนึง ผมจะทำให้ดูได้ไหมเนี่ย งั้นผมขอวางแท็บเลยครับผม วางแท็บไป เนี่ยครับผม วางแท็บ ไปวางผิดด้าน โอ้ยตอนนี้โจรยิงผมอยู่ครับผม ผมต้องวิ่งหนี ว่าโจรมาครับผม ผมจะตายสมมติถ้าเจอโจรที่ติดดาวครับผมโจรอย่างนี้ครับผมจะติดดาวครับผม มันถึงยิงตำรวจได้ครับผม แล้ววิธีเช็คโจรติดดาวจะทำยังไง วิธีเช็คโจรติดดาวครับผมให้กดตัว X F F5 ขึ้นมาครับผม แล้วไปที่เนี่ยผมกดอันแรกครับคลิกเข้าไป เห็นธงสีแดงไหมครับ มันจะขึ้นมาตรง GPS เต็มๆเลยครับผม นั่นแหละครับ คือการที่โจรติดดาวอยู่ครับผม ถ้าเราไปยิงแล้วเราจะได้เงินครับผม วิธีนี้ครับผม แล้ววิธีถ่ายรูปอันนี้ผมขอข้ามไปเลยนะ เพราะว่า สมมุติว่ามีรถเร็วมาให้เราถ่ายไปเลยครับผมแล้วเราจะได้เงินตามอัตโนมัติครับผม ต่อไปวิธีต่อไปก็คือวิธีการ นี่ครับผม เห็นตัว C ไหมครับผมทุกคนเขาก็จะถามว่ามันเป็นอะไร มันทำอะไรได้ มันคือรถที่แบบเขาเรียกว่าพังไปแล้วครับผม ผมจะไปให้ดูครับผม รถที่พังไปแล้ว ไปหนึ่งครับผม มันจะออกเป็นแนวรถแบบนี้ครับผม เป็นแบบ เป็นแนวรถที่แบบมันเก่าแล้วหรือเป็นรถใหม่ครับผม แต่เป็นรถประมาณอย่างนี้ครับผม นั่นเราก็ถ้าจะทำงานเราต้องไปซื้อรถมาก่อน ไปซื้อรถลากมาครับผม ลากคันนี้ครับผม แล้วก็กดเอาพ่วงลงครับผม กดเลขแปดเพื่อเอาพ่วงลงนะครับผม กดเลข2ขึ้นนะครับผม เอาเลข8ลงก่อนนะครับผม แล้วค่อยกดเลข2ขึ้นนะครับผม เรียบร้อยครับผม และเราก็จะไปที่นี้ครับผม เห็นไหมครับ จะเป็นแบบ เหมือนเป็นรถครับผมเนี่ย ตรงนี้ครับผม สถานที่ตรงนี้ครับผม จะเป็นรถครับผม จะเป็นเหมือนรถบรรทุกครับผมตรงนี้ครับ มันจะเป็นรถบรรทุกครับผม ให้เราไปตรงนั้นเลยครับผม ผมก็จะไปครับผม ระหว่างที่รอใช่ไหมครับ แต่ให้ระวังนะครับ ที่ไปชนคนอื่นมานะครับ หรือคนอื่นมาชนเรา พวกเราก็อาจจะหลุดได้ผมทำให้เราเสียตังค์ฟรี นี้มันจะเป็นแบบอาชีพที่ไม่ได้ตังค์เลยเอ้ยไม่ใช่ครับผมมันจะแบบขายรถเนี่ยมันจะไม่ได้ตังค์ครับผม จะได้เหล็กมาแทน นะครับผม ดู พอเข้าไปถึงวงสีกลมๆนี่ครับผม เห็นไหมครับ มันจะได้เหล็กมา 2,000 นะครับผม พอได้เหล็กมา 2,000 ปุ๊บเราก็เอาไปขายครับผม เอาเหล็กไปขาย เหล็ก 2,000 นี่จะตกอยู่ราวๆประมาณ 12,000 ครับผม 12,000 แล้วถามว่าซื้อรถที่ไหนเหรอ รถนะครับผม รถสามารถซื้อได้ที่ นี่เลยครับ อยู่ตรงที่ขายรถตรงประมาณด้านล่างเนี่ยครับ ประเด็นครับผม เนี่ยครับจะเป็นรูปรถที่อยู่ประมาณ อยู่ด้านล่างครับผม เนี่ยผม ประเทศซื้อรถครับผมจะไม่ผิดราคาว่า 250,000 ครับผม มาดูกัน ใช่ไหม เดี๋ยวนะ ตรงเนี้ยครับผม นี่ผมอยู่กับผมตรงเนี้ยเลยครับ มาดูกันว่ารถคันนี้กี่บาท ผมหาแป๊บนึงนะครับผม รถคันนี้ก็ 250,000 นะครับผม คันนี้เลยครับ ถ้าใครอยากซื้อก็กดบายไปครับ แต่ตอนนี้ผมไม่มีตังค์ ผมซื้อมาแล้วผมไม่จำเป็นต้องซื้อครับผม เดี๋ยวผมจะลองไปหาที่ถ่ายภาพอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ก่อนที่จะจบคลิป คนจะได้เห็นนะครับผม ว่ามันถ่ายภาพได้จริง มันได้เงินจริง ผมจะไปแถวถนนใหญ่กันแล้วกันนะครับผม ถนนใหญ่นี้มักจะมีรถที่วิ่งไวครับผม ตำรวจด้วยกันนี้น่าจะถ่ายไม่ได้ครับผม ผมลองมาเยอะแล้วครับผม เดี๋ยวผมขอเดินทางไปถนนใหญ่แป๊บนึงครับผม สำหรับคนที่ อยากเล่นเนี่ยผมก็มาเล่นได้นะเซิร์ฟซิกครับผม เดี๋ยวผมให้ IP เซิร์ฟไปด้านล่างนะผม ติดในโตแล้วผม ติดในโต ติดในโต อ๋อ นอน โอ้ รถผมจะพังละ ถ้ารถเลือดเหลือ 30 รถมันจะวิ่งไม่ได้ครับผม แล้วมันก็จะพัง ครับผม อันนี้ครับผมถึงถนนใหญ่แล้วครับ จุดที่เขามักจะมีคนวิ่งเยอะครับผม ผมแนะนำนะผมให้มาจุดประมาณตรงนี้ครับผม GPS ที่ผมอยู่เลย ตรงนี้ครับผม นะครับผมจะมีรถวิ่งไวครับผม เราก็อาจจะตั้งด่านไว้ก็ได้อย่างเงี้ยผม ตั้งด่านให้นอนไว้แนวนอนแล้วกดตั้งชึ่งเอาไว้ครับผมเอารถออก โอ้ ถ้าเราหยิบกล้องขึ้นมานะผมถือกล้องไว้ก่อนนะผมแล้วดู GPS เอาไว้ว่าจะมีคนมาไหม เนี่ยอย่างเช่นอันนี้ครับผม นี่ครับผมขับรถเร็วครับผมเราเอากล้องถือไว้เห็นไหมครับ ได้มา 4,000 ครับผม นี่ครับอันนี้ขับรถเร็วครับผมถือกล้องไว้ นี่ครับได้มา 1,400 ครับผมเห็นไหมครับ ง่ายไหมครับ แค่คลิกขวาค้างไว้แล้ว เล็งกล้องไว้ตามรถครับผมแล้วเราก็จะได้เงินมาอย่างฟรีๆครับผมเขาเรียกว่าการดักถ่ายภาพ ครับผม นี่ผมอย่างเช่นอันนี้ครับผม เห็นไหมครับได้เงินแล้วครับผม อย่างที่เห็นนะผมว่าเราจะได้เงิน แล้วอัน อีกวิธีหนึ่งครับผมที่เอาไปยิงคนครับผม อันนี้เขาขับไม่เร็วครับผมเลยถ่ายไม่ได้ วิธีหนึ่งที่แบบเอาไปยิงคนประมาณนี้ครับผม ที่วิธีที่ยิงคนครับผมทำ นะครับนี่ดาวครับผมจะลองไปยิงเขาดูครับ ถ้าเขายิงผมครับ ผมจะลองยิงเขาดูครับ เดี๋ยวนะผมยิงก็ยิงไม่เก่งครับผม เอื้อผมตายผม วิธีนี้ไม่ work ครับผมไม่ค่อยแนะนำ เพราะจะตายบ่อยแต่คนที่ยิงเก่งๆก็ไปยิงซะครับผม ถ้าสมมติคนติดดาวเยอะก็จะได้เงินเยอะเหมือนกันนะผม งั้นสำหรับวันนี้ผมต้อง ขอลาทุกท่านไปก่อนนะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ วันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย